โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะ ว่าจะอัพคลิป ROV ก็เล่นแบบเละเทะมากเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้คลิปสักทีนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมเขาฝั่งปีศาจเดือดๆกันนะฮะ ไม่ได้พาไปชมกันหลายวันหลายอาทิตย์ละ หลังจากที่เราเสียแชมป์ฝั่งปีศาจไป ผมก็ได้ไปแบบ ไปหาของไปอัพของมาให้แบบเยอะมากอยู่นะ เดี๋ยวก่อนจะพาไปชม เดี๋ยวเรามาผสานอุปกรณ์สีส้มกันหน่อยนะ มีอยู่2ชิ้นนะครับ เอาชิ้นไหนก่อนดี เอาชิ้นอุปกรณ์สีส้มธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ชิ้นแรกฮะ กดผสานไปเลย เป็นเซตนักดาบเหรอ กางเกง option อะไรฮะ HP Damage คลิเฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ไปครับ ชิ้นต่อไปเป็นเซตป่าเถื่อนนะ เป็นรองเท้าของป่าเถื่อนนะครับ option อะไรเนี่ย โจมตีเปอร์เซ็นต์ไป สวยๆไป ขอได้ไหม GM มาฮะ HP เปอร์เซ็นต์เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ย เพื่ออะไรวะ 2 ชิ้นไม่เกลือสักชิ้นเลยนะครับวันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราไปใส่ให้ น่าจะใส่ให้เกียร์โลนะ เพราะว่าไม่มี HP เปอร์เซ็นต์นะครับ รองเท้า โอเค อันนี้เป็น HP ป้องกัน เราก็เปลี่ยนให้เลยฮะ อย่างไวเลยนะครับ นี่ อยู่ไหนฮะ อยู่นี่ สวมใส่เข้าไป ดาวก็ไม่ค่อยจะมีนะ เอาไปอัพให้ฟินิกแมนหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่นกย่างแล้วนะ เป็นฟินิกแมนเต็มตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู โอเค เต็ม ไปฮะ เราไปดูเลย เขาฝั่งปีศาจกันนะครับ ก็ตอนนี้เขาฝั่งปีศาจก็จะมีสู้กันแค่2คนนะครับ อันดับ2เนี่ยนะ ผมกับอันดับที่2นะครับ หลังจากที่เราเสียแชมป์ไปก็สู้กันอย่างมันเลยนะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของ ID ใหม่ด้วยมั้ง ที่แพ้ก็เพราะว่าความเร็วผมช้ากว่านะครับ ตอนนี้คือขาดของความเร็ว1ชิ้นนะฮะ เซตนักบวชนะ ขาดแค่ชิ้นเดียวนะครับ ถ้าของครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปรีเอาดาวมา แล้วก็จะอัดดาวให้ไป6ดาวเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันขาดของส้มอยู่1ชิ้นใช่ไหมอุปกรณ์เซตนักบวช ถ้าเราอัพไปเราก็เร็วไม่เท่าเขาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาอุปกรณ์เซตนักบวชเขา4ชิ้นเลยนะครับของส้ม แต่ถ้าผมได้เซตนักบวชสีส้มมาครบ4ชิ้นเนี่ย ผมรับรองเลยว่าผมน่าจะเร็วกว่า 5 ไม่ 5 ก็ 6 เนี่ยแหละฮะ ประมาณนี้ แต่ผมเร็วกว่าแน่นอนนะ แต่ต้องรอนะครับ รอของ โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูเลย นี่นะ ประวัติการต่อสู้ก็จะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวไปดูรอบที่เขามาท้าสู้แล้วผมแพ้ไปนะครับ ส่วนรอบบนเนี่ยรอบบนที่เขามาท้าสู้คือผมแพ้เนี่ยก็คือผมไม่ได้โยกยุงหนีนะครับ คือกดท้าสู้แบบที่เขามาท้าสู้เลยอะ่ะไม่ได้สลับตำแหน่งนะ ก็เดี๋ยวไปดูรอบที่เราแพ้ก่อนนะฮะ เริ่มมาใน turn แรกก็จะเป็นโซนิกฝั่งเขานะฮะได้เปิดก่อน buff ความเร็วให้ยุงกับโบลอสนะฮะ มาฮะฝังสีเงาสับเข้ามาที่ด้วงจังหวะนี้9ล้านด้วงผมแตกนะ ตามด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดงปาดเข้ามาที่ฟินิกแมน6ล้านตายไป1ชีวิต แล้วก็ปิดด้วยลูกเตะราชันจากโบลอสงัดหน้ายุงผมเข้ามาฮะตูมเข้ามาที่2ล้าน6แสนแล้วก็ยุงเข้ามาไล่โจมตีอีก3ล้านโอ้โหยุงไล่โจมตีแรงมากนะฮะถึง turn โซนิกผมได้ ulti สวนขึ้นไปบ้างนะครับ5ล้าน9แสนเกียร์โลเขาตายนะ ต่อด้วยหมัดโกเคสึนะฮะ ulti เข้าไปจังหวะนี้9ล้าน3แสนนะครับแต่ก็ไม่มีใครตายเพิ่มนะฟินิกแมนเสียชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาฮะหงลูกไฟแบบหล่อเท่ไปครับ ulti ไปจังหวะนี้ฮะ7ล้าน7แสนแถวหลังเขาหายหมดแล้วนะ เนี่ยฮะปัญหาคือมันไม่มียุงมาไล่โจมตีนะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่2นะครับฝังสีเงาสับเข้ามาที่ฟินิกแมนครับบึ้มเข้าไป6ล้าน7แสน ตายไปอีก1ชีวิตนะครับตามด้วย ulti จากจู่โจมพริบตาจากยุงฝั่งเขานะฮะปาดเข้ามาที่เกียร์โล7ล้าน1แสนเก็บเกียร์โรฝั่งผมไปได้นะฮะโบรอสเขาไม่มีลูกไฟก็ตีธรรมดายุงเข้ามาไล่โจมตีนะครับแล้วก็ถึง turn เราได้ ulti สวนคืนไปบ้างนะฮะ ฝังสีเงาครับสับเข้าไปที่ยุง4ล้าน1แสนยุงเขาไม่ตายนะครับ ต่อด้วยหมัดโกเคสึครับ ulti เข้าไป4ล้าน9แสนนะครับ มาฟินิกแมนของเรา ulti หล่อเท่ไปอีกครับ หงลูกไฟฮะ ulti เข้าไป บึ้มเข้าไปที่10ล้านนะครับโอ้โหแต่ไม่มีใครตายเพิ่มนะ โล่เขาหนานะครับแล้วก็หลอดเลือดหลอดที่2ยังไม่ลดเลยนะฮะเข้าสู่ turn ที่3นะครับฝังสีเงาสับเข้ามาที่ฟินิกแมนตายไปอีกชีวิตยุงเข้ามาไล่โจมตี แล้วก็ยุงฝั่งเขาจู่โจมพริบตาฮะปาดเข้ามาที่ฟินิกแมนฝั่งผมพรึบเข้าไป6ล้านเก็บโซนิกฝั่งผมไปได้นะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกเตะราชันจากโบรอสนะฮะโต้มเข้ามาไม่มี damage นะครับแต่ว่ายุงเข้ามาไล่โจมตีอีก3ล้าน4แสนโอ้โหเลือดโกเคสึ หมัดโกเคสึ ulti สวนคืนไปฮะ3ล้าน7แสน แล้วก็ฟินิกแมนของเราฮะลุกขึ้นมา ulti หงลูกไฟครับ ulti ไปจังหวะนี้ฮะ6ล้าน8แสนเก็บโบลอสเข้าไปได้นะแต่ว่ายุงกับโซนิกไม่ตายนะครับ เข้าสู่ turn ที่4นะครับ ฝังสีเงาฮะสับเข้ามาที่ฟินิกแมนแล้วก็ตายไปเป็นชีวิตที่3นะครับ ยุงเข้ามาไล่โจมตีซ้ำตายแล้วก็ยังไม่ให้ปล่อยให้ตายดีๆเนาะ ปิดท้ายด้วยจู่โจมพริบตาฮะปาดเข้ามาที่โกเคสึ6ล้าน1แสน ก็ทำให้ผมแพ้ไปนะฮะในรอบนี้ แล้วก็ผมก็ได้เข้าไปท้าสู้ชิงอันดับคืนมานะครับเดี๋ยวไปดูรอบที่ผมท้าสู้คืนนะยุงผมไม่ตายก็จะชนะนะครับ ถ้ายุงตายก็คือแบบโอกาสแพ้สูงเราก็เลยต้องปั้นฟินิกแมนขึ้นมาเป็นตัวแบกอีกตัวนะฮะมาฮะเริ่มมาใน turn แรกโซนิกฝั่งเขาสับเข้ามาที่ด้วง9ล้าน2แสนด้วงผมตาย จู่โจมพริบตา ปาดเข้ามาที่ฟินิกแมนอีก10ล้านนะฮะตายไป1ชีวิต แล้วก็ปิดด้วยลูกเตะราชันฮะจากโบลอส ulti งัดหน้าเข้ามาที่โซนิกฝั่งผม7,100,000ถึง turn ยุงผมได้ ulti สวนคืนไปบ้างนะครับปาดเข้าไปที่เกียร์โล9,200,000เก็บเกียร์โลฝั่งเขาไปได้นะต่อด้วยหมัดโกเคสึนะฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปที่9,600,000นะครับยุงเข้าไปไล่โจมตียุงฝั่งเขาแต่ยังไม่ตายนะ ถึง turn ฟินิกแมนของเรานะฮะลุกขึ้นมา ulti ฟรีๆไปก่อนนะครับร่างโคลนนะ บึ้มเข้าไปที่4,400,000นะครับ เกียร์โลไม่มีลูกไฟก็ชี้หน้าให้ยุงเข้าไปไล่โจมตีโบรอสนะฮะ โอเคเก็บโบรอสฝั่งเขาไปได้นะเข้าสู่ turn ที่2นะครับ ฝังสีเงาฮะสับเข้ามาที่ฟินิกแมนฝั่งผมตายไปอีกเป็นชีวิตที่2นะฮะมาดูจังหวะนี้ฮะ เกียร์โรของเรา รับแรงกระแทกจากจู่โจมพริบตาปาดเข้ามาที่7ล้านนะครับแต่ยังไม่ตายนะฮะ ยุงของเรา ulti สวนคืนไปบ้างนะครับ3ล้านทำไมเบาจังวะเนี่ย มาโกเคสึ หมัดโกเคสึฮะ เข้าไปที่2,800,000ยุงเข้าไปไล่โจมตียุงฝั่งเขาติดไม่ย่อท้อนะฮะ เสียดายนะฟินิกแมนของเราไม่มีลูกไฟนะฮะก็จิกหน้าตายไป เกียร์โลก็ชี้หน้าให้ยุงเข้ามาไล่โจมตี1รอบ แล้วก็เก็บโซนิกฝั่งเขาไปได้นะฮะเนี่ยแหละฮะถ้ายุงเราไม่ตายก็คือ โอกาสชนะสูงแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูตอนที่เขามาชิงอันดับคืนนะแต่ที่เขามาท้าสู้รอบนี้คือเราป้องกันไว้ได้นะครับรอบนี้ที่เขามาท้าสู้คือแบบเขาเอาโบลอสโยกมาใส่ยุงผมเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน มาฮะ เข้าสู่สนามมาเป็นโซนิกฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะ ฝังสีเงาฮะสับเข้ามาที่ด้วงพรึบเข้าไปตายนะ ตามด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดงปาดเข้ามาที่ฟินิกแมนอีก7,900,000 ปิดด้วยโบลอสนะฮะลูกเตะราชันฮะงัดหน้ามาที่ยุงผมบึ้มเข้ามาที่2,200,000ยุงเข้ามาไล่โจมตีอีกเนี่ยนะฮะยุงผมไม่ตายนะมาดูครับฟินิกแมนฮะหงลูกไฟ ulti ล้วงแถวหลังไปฮะจังหวะนี้ครับบึ้มเข้าไปที่12ล้านฮะแถวหลังเขาคือแบบหายหมดเลยนะต่อด้วยโซนิกของเรานะฮะ ulti เข้าไปที่6,100,000แล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตีเก็บยุงฝั่งเขาไปได้นะ ปิดด้วยหมัดโกเคสึ ulti ยัดหน้าเข้าไปที่4ล้านนะครับแล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตีโซนิก ยุงของเราไม่มีลูกไฟ ulti นะก็ตีธรรมดาไป เกียโรก็ชี้หน้า ให้ยุงเข้ามาไล่โจมตีนะฮะ โอเคเก็บบอลอสฝั่งเขาไปได้นะเข้าสู่ turn ที่2นะครับ ฝังสีเงาฮะสับเข้ามาที่ฟินิกแมนฟรีๆไปอีก1ชีวิต ฟินิกแมนของเราตายแล้วก็ลุกขึ้นมา ulti ฮะหงลูกไฟแบบหล่อเท่ครับบรึ้มเข้ามา3,900,000ยุงเข้ามาไล่โจมตีปิดฉากไปได้นะฮะ โอเคฮะ ผมก็ได้แบบไปปรับของเยอะอยู่นะ โซนิกเราเร็วไม่เท่าก็แบบเอา damage ล้วนๆใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอของครบเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้เราก็สงบศึกสงบศึกไปก่อน เพราะว่าตอนนี้งานยุ่งมากเลยนะครับ เราก็จะดองของยาวๆไปเลยนะ ช่วงนี้ ไม่ใช่แค่ช่วงนี้แหละ น่าจะอีกหลายเดือนเลยนะครับ ดองของยาวๆไปเลยนะ แต่ก่อนจะ ดองของนะ เดี๋ยวผมว่าจะอัดพลัง นี่นะ ตอนนี้ 29 ล้าน1แสนใช่ไหม ผมว่าจะอัดให้ถึง 30 ล้านนะครับ แล้วก็จะดองของยาวๆนะ เดี๋ยวขอเวลาไม่กี่วันนะฮะ อัดให้ถึง 30 ล้านแล้วก็จะดองยาวๆไปเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ จากฟินิกแมนไอ้ไม่ใช่สิ จากนกย่างของเราก็กลายเป็นฟินิคซ์แมนเต็มตัวแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ